เรามาพูดถึง Monosaccharide กันก่อนนะครับ Monosaccharide มีความสำคัญนะครับ เพราะฉะนั้นเราจะเริ่มต้นจาก Monosaccharide ก่อน ถ้าเรารู้จักพื้นฐานก่อน เราสามารถที่จะต่อยอดไปถึงโพลีแซคคาไรด์ได้นะครับ Monosaccharide ตัวแรกที่จะแนะนำแล้วก็เป็นตัวสำคัญมากนะครับในรายวิชานี้ที่เราจะต้องรู้จักนะครับ รู้หน้าตา รู้ชื่อ แล้วก็รู้ฟังก์ชันของมัน แล้วก็จะต้องเข้าใจนะครับว่ามันแปลงรูปร่างไปอย่างไรบ้างนะครับ ตัวแรกที่เรารู้จักนะครับ ตัวนี้คือเรียกว่าเป็นน้ำตาลกลูโคสนะครับกลูโคสก็คือเป็นโมโนเมอร์ตัวแรกที่เราจะรู้จักนะครับ จากภาพที่เห็นนะครับ มีคาร์บอน มีออกซิเจน มีไฮโดรเจนนะครับ มี OH นะครับ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้นะครับ ก็จะเห็นรูปร่างแบบนี้นะครับ เราจะเรียกว่าเป็นแบบ Fischer Projection หรือเป็นแบบ ก้างปลานะครับ เป็นโครงสร้างแบบก้างปลานะครับ สังเกตง่ายๆ คือเป็นแกนนะครับ เหมือนก้างปลานะครับ โครงสร้างนี้นะครับก็จะทำให้เราเห็นว่าการจับกันนะครับของแขนของคาร์บอนนะครับ ว่ามีจับอะไรบ้าง แล้วก็อยู่ฝั่งไหนบ้างนะครับ เดี๋ยวเราจะรู้ในเรื่องของโครงสร้างในถัดไปนะครับ เรามาดูก่อนว่าในองค์ประกอบของ Monosaccharide โครงสร้างกลูโคสนี้นะครับมีอะไรบ้าง และเราจะรู้ชื่อของมันด้วยนะครับ ในโครงสร้างของตัวนี้นะครับ เราจะพบว่ามีคาร์บอนอยู่ 6 ตัวนะครับ นับจากตัวที่ 1 เลยนะครับ คาร์บอนตัวแรกนะครับ C1 C2 C3 C4 C5 C6 มีคาร์บอนทั้งหมด 6 ตัวนะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้นะครับ เพราะฉะนั้นสูตรพื้นฐานของมันที่เป็นก็จะเป็น C6 H เท่าไหร่ครับ H12O6 นะครับ ทีนี้เรามาดูก่อนนะครับว่าดูสิครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ จากคาร์บอนนะครับซึ่งจับสามารถจับได้ทั้งหมด 4 แขนถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นคาร์บอนตัวแรกจับอะไรบ้างเอ่ยนะครับ จับไฮโดรเจนไป 1 แขน จับออกซิเจนไป 2 แขนนะครับ แล้วก็จับอีกฝั่งนี้นะครับไปอีก 1 แขนไปยังครบ 4 แขนนะครับ แล้วคาร์บอนตัวนี้ครับจับอะไรเอ่ย จับกับ H นะครับไฮโดรเจนนะครับ แล้วก็จับกับ OH ซึ่ง OH ตัวนี้นะครับเรียกว่าไฮดรอกซีนะครับไฮดรอกซีซึ่งเราจะพบว่าไฮดรอกซีนี้มีอยู่หลายตำแหน่งนะครับหลายตำแหน่งนะครับ เพราะฉะนั้นโครงสร้างแบบนี้จึงเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นสารประเภทโพลีไฮดรอกซีนะครับเป็นโพลีไฮดรอกซีก็คือมีไฮดรอกซีก็คือ OH เนี่ยหลาย ๆ ตัวนะครับอยู่ในโครงสร้างนะครับมาดูต่อนะครับ เรามาดูส่วนสำคัญของโครงสร้างของ Monosaccharide ชนิดนี้นะครับ นั่นก็คือข้างบนครับ ข้างบนเนี่ยนะครับที่บ่งบอกว่าเป็นน้ำตาลประเภทอะไรนะครับ ข้างบนนี้นะครับจะพบว่ามีความเป็น aldehyde group อยู่นะครับ อันนี้จะเป็นหมู่ฟังก์ชันของน้ำตาลประเภทนี้นะครับโอเคนะครับ เดี๋ยวเรามาดูว่าน้ำตาลโดยการแบ่งหมู่ฟังก์ชันเนี่ยมีกี่แบบนะครับ การแบ่งหมู่ฟังก์ชันนะครับของน้ำตาลมีอยู่ 2 แบบนะครับ นั่นก็คือแบบ อัลดีไฮด์นะครับแบบอัลดีไฮด์นะครับ แล้วก็แบบคีโตนนะครับแบบคีโตนนะครับ มาดูแบบอัลดีไฮด์ก่อนนะครับอัลดีไฮด์ก็คือสังเกตนะครับอัลดีไฮด์ก็คือมี C double bond O ซึ่งตัวนี้เรียกว่าหมู่คาร์บอนิลนะครับ คาร์บอนิลนะครับหมู่คาร์บอนิลนะครับซึ่งตัวนี้ C double O จะจับอยู่อีก 2 แขนคือ H นะครับตัวนี้เป็นไฮโดรเจนนะครับไฮโดรเจนหรือว่าตัวนี้นั่นเองนะครับตัวเดียวกันนะครับตัว double O ก็คือตัวนี้นะครับ แล้วก็อีกอันนึงคือหมู่ R หมู่ R ในที่นี้หมายความว่าอะไรหมายความว่าตัวนี้ครับหมู่ R คือทั้งก้อนนี้เลยนะครับเรียกว่าหมู่ R นะครับเพราะฉะนั้นเวลาเราพูดถึง อัลดีไฮด์นะครับเราจะต้องจำให้ได้นะครับอัลดีไฮด์ก็คือมีคาร์บอนิลนะครับคาร์บอนิลจับกับไฮโดรเจนนะครับ1ข้างนะครับไฮโดรเจน1ข้างเสร็จแล้วก็จะมีอีก1ข้างเป็นหมู่ R ซึ่งหมู่ R ก็คือทั้งหมดนะครับทั้งยวงนี้เลยนะครับเรียกว่าหมู่ R นะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คืออัลดีไฮด์นะครับทีนี้มันแตกต่างนิดหน่อยกับคีโตนซึ่งเป็นอีกประเภทหนึ่งของน้ำตาลนะครับสังเกตนะครับคีโตนจะมีหมู่คาร์บอนิลเหมือนกันเลยนะครับเหมือนกันเลยครับตรงนี้ครับแต่ว่าถามว่าคาร์บอนที่เท่าไหร่ครับตัวนี้เป็นคาร์บอนที่1แต่คาร์บอนิลตัวนี้เป็นคาร์บอนที่2นะครับ คาร์บอนิลตัวนี้นะครับจะจับอยู่กับหมู่ R กับ R dash นะครับไม่มีไฮโดรเจนนะก็คือหมู่ R dash ที่ว่าก็คือตัวนี้ครับก็คืออยู่ข้างบนซึ่งถ้าเป็นไออัลดีไฮด์เองจะไม่มีนะครับจะเป็นไฮโดรเจนแต่ว่าถ้าเป็นของคีโตนนะครับเขาจะเป็น CH2OH นะครับ และหมู่ R นะครับก็เหมือนกันครับหมู่ R ก็คืออยู่ข้างล่างทั้งหมดทั้งยวงนี้เลยเป็นหมู่ R นะครับนักศึกษาไม่สับสนนะโอเคนะครับเมื่อพูดถึงน้ำตาลแล้วนะครับมีอัลดีไฮด์กับมีคีโตนนะครับที่เป็นน้ำตาลอยู่2ประเภทหรือว่า Carbohydrate อยู่2ประเภทนะครับที่เป็นโมโนเมอร์นะ เมื่อพูดถึงน้ำตาลโมโนเมอร์ที่มี2ประเภทที่เป็นตามหมู่ฟังก์ชันนะครับก็คืออัลดีไฮด์กับคีโตนนะครับเวลาเราเรียก น้ำตาลหรือว่า Carbohydrate พวกนี้นะครับเราจะเรียกลงท้ายด้วย OSE นะครับโดยการผันจากอัลดีไฮด์มาเป็นอัลโดสนะครับก็ตัดบางตัวออกนะครับอัลดีไฮด์นะครับจากเดิมนะครับเป็น aldehyde นะครับก็ตัดลงไปนะครับก็จะเหลือเป็นนะฮะตัดออกทิ้งเลยนะครับก็จะกลายเป็น aldose นะครับเติม s ด้วยเพราะมีหลายตัวนะครับแต่ถ้าเป็นคีโตนนะครับจากคีโตนนะครับ คีโตนนะครับก็เป็นเป็นไงฮะคีโตสนะครับเติม s ด้วยเพราะมีหลายตัวนะครับทีนี้การบ่งบอกเนี้ยก็ทำให้เรารู้เลยว่าอ๋อถ้าเราจะพูดถึงน้ำตาลอัลดีไฮด์เราก็จะบอกว่าเป็นน้ำตาลอัลโดสถ้าบอกน้ำตาลคีโตนก็เป็นน้ำตาลคีโตสนะครับทีนี้มันยังบ่งบอกได้ด้วยว่าจำนวนคาร์บอนเท่าไหร่นะครับโดยการใช้คำอุปสรรคที่บ่งบอกจำนวนคาร์บอนได้นะครับเพราะฉะนั้นดูจากตัวอย่างนะครับฝั่งด้านซ้ายมือของสไลด์นะครับ aldo นะครับ aldo นะครับ aldo นะครับเห็นไหมฮะ aldo นะครับ aldo บ่งบอกอะไรเอ่ยบ่งบอกความเป็น ตรงนี้นะครับอัลดีไฮด์นะครับแล้วลงท้ายด้วย OSE นะครับ OSE นะครับแต่เห็นนะคำอุปสรรคของ3คาร์บอนคือไตรนะครับก็ไตรไปใส่ตรงข้างหน้าตรงนี้นะครับก็จะอ่านว่าเป็นอัลโดไตรโอสนะครับอัลโดไตรโอสนะครับถ้าเป็น4ก็เป็นเตตรานะครับเตตราปั๊บก็ใส่ข้างหน้านะครับก็เป็นอัลโดเตโตรสนะครับ5เพนตะนะครับก็เป็นอัลโดเพนโตสนะครับ6เฮกซะนะครับก็เป็นอัลโดเฮกโซสนะครับแล้วก็7เฮปตะก็เป็นอัลโดเฮปโตสนะครับ แล้วถ้าเป็นของ คีโตนล่ะครับ ปุ้งนะครับ ถ้าเป็นของคีโตนครับสังเกตง่ายๆก็เหมือนกันเลยครับไม่ได้แตกต่างใช่ไหมครับพูดพร้อมกันเลยนะครับถ้าเป็น3คาร์บอนนะครับน้ำตาลประเภทคีโตนนะครับก็จะเป็น คีโตไตรโอสนะครับถ้าเป็น4ก็คีโตเตโตรสนะครับถ้าเป็น5ก็คีโตเพนโตส6ก็เป็นคีโตเฮกโซสนะครับ7ก็เป็นคีโตเฮปโตสนะครับไม่มีอะไรยากเลยเนาะนักศึกษานะครับจำได้ไปใช้ได้นะครับที่เรามาทดสอบกันก่อนนะครับว่าเอ๊ะน้ำตาลพวกนี้มีชื่อว่าอะไรนะครับถ้าเราดูจากรูปร่างหน้าตาของมันนะครับ สังเกตง่ายๆเลยครับนักศึกษาครับ โฟกัสไปที่ตรงส่วนของคาร์บอนตำแหน่งที่ 1 ก่อนนะครับตำแหน่งที่ 1 ตรงนี้มีลักษณะเป็นน้ำตาลเป็นหมู่ฟังก์ชันอะไรครับหมู่ฟังก์ชัน อัลดีไฮด์นะครับ อัลดีไฮด์นะครับ อัลดีไฮด์นะครับมีคาร์บอนเท่าไหร่ครับคาร์บอน 1 2 3 เพราะฉะนั้นอันนี้เป็น อัลโด ไตรโอสนะครับ อัลโดไตรโอสนะครับเพราะมี3คาร์บอนนะครับเอาตัวถัดมานะครับดูง่ายๆข้างบนเป็นอะไรครับหมู่ฟังก์ชันเป็น อัลดีไฮด์เหมือนกันนะครับแล้วมีคาร์บอนเท่าไหร่1 2 3 4 4 คือเตตราเตตราคืออัลโดเตโตสนะครับอัลโดเตสโตสนะครับตัวนี้มาครับเหมือนกันเลยใช่ไหมเหมือนกันคาร์บอนเท่าไหร่1 2 3 4 5 5นะครับ5คือเพนตะนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้เป็นอัลโดเพนโตสนะครับ และน้ำตาลตัวนี้แหละครับเป็นน้ำตาลอะไรครับดูง่ายๆนะครับพบว่ามีหมู่คาร์บอนิลอยู่ตรงนี้แล้วก็ตัวนี้เป็น R dash ใช่ไหมครับอันนี้เป็นหมู่ R เพราะฉะนั้นตัวนี้เป็นน้ำตาลคีโตน 100% นะครับ มาดูคาร์บอนครับคาร์บอนเท่าไหร่1 2ตรงนี้คาร์บอนนะครับตัวที่3ตัวที่4ตัวที่5ตัวที่6ตรงนี้คือเขาเขียนละไว้นะครับเพื่อความเข้าใจนะครับแล้วก็เขียนสะดวกนะครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ยังมีคาร์บอนอยู่นะครับอย่าสับสนนะ มี6นะครับเพราะฉะนั้นตัวนี้คือน้ำตาลคีโตอะไรครับมี6ก็คือเฮก โซสคีโตเฮกโซสนั่นเองนะครับซึ่งโครงสร้างเนี้ยจริงๆแล้วก็คือฟรุกโตสนะครับโอเค